คอลัมน์กาแฟดำ ลมเปลี่ยนทิศที่เวียดนาม เมื่อสีจิ้นผิงมาเยือนครั้งสำคัญ การเยือนเวียดนามของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีนัยสำคัญด้านภูมิรัฐศาสตร์และศิลป์การทูต ถ่วงดุลมหาอำนาจที่น่าสนใจหลายประการ เป็นอีกหนึ่งบทสรุปสำหรับประเทศไทยที่จะศึกษาเพื่อนำมาประกอบการวางยุทธศาสตร์ เพื่อหาคำตอบว่าทำไมโจไบเดนไปฮานอยได้ไม่กี่เดือน สีจิ้นผิงก็บินมาเยือน ขณะที่ทั้งผู้นำของทั้งสองยักษ์ยังไม่แสดงความสนใจจะมาเยี่ยมเราอย่างเอิกเกริกเหมือนที่ทำกับเวียดนาม แต่อีกด้านหนึ่ง ฟิลิปปินส์กลับมีปัญหาระหองระแหงกับจีนในทะเลจีนใต้หนักขึ้น ในจังหวะเดียวกับที่ขยับเข้าไปสนิทกับสหรัฐมากกว่าเดิม เวียดนามทำอย่างไรจึงทำให้ทั้งสองยักษ์ยอมรับในการทูตไผ่ลู่ลมได้อย่างไม่มีปัญหา นี่คือศาสตร์และศิลป์แห่งการทูตระหว่างประเทศที่ไทยควรจะสร้างความเข้าใจเพื่อนำมาปรับใช้กับเราเอง ถ้อยแถลงของสีจิ้นผิงกับเหงียนฟู่จอง เลขาธิการใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม เต็มไปด้วยภาษาดอกไม้ที่ต้องการตอกย้ำถึงความสัมพันธ์พิเศษของทั้งสองประเทศ ที่สีจิ้นผิงย้ำว่าชาติอื่นในภูมิภาคนี้ไม่มี แม้ว่าฮานอยกับปักกิ่งยังมีปัญหาข้อพิพาทในทะเลจีนใต้เหมือนฟิลิปปินส์ แต่เวียดนามและจีนเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ด้านนี้อย่างระมัดระวัง เพราะต่างประเมินแล้วท้ายที่สุดผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจเป็นปัจจัยตัดสินที่สำคัญที่สุด ประวัติศาสตร์และปัจจัยความขัดแย้งด้านอื่นๆ ต้องกลายเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญรองลงมา ในคำแถลงระหว่างสีจิ้นผิงเยือนเวียดนามนั้น ทั้งสองผู้นำตกลงที่จะยกระดับความร่วมมือในเรื่องความมั่นคงในการก้าวไปสู่การเป็นประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน การเยือนของสีเพียงแค่สองวัน จบลงด้วยการลงนามในเอกสารความร่วมมือหลายสิบฉบับ อีกทั้งยังบรรลุความเข้าใจในอันที่จะตั้งสายด่วนเพิ่มเติม เพื่อคลี่คลายเหตุฉุกเฉินใดๆ ในน่านน้ำทะเลจีนใต้ที่มีการโต้แย้งระหว่างกัน แถลงการยาว สิบหก หน้า ซึ่งเน้นว่าแม้สองประเทศจะมีประวัติศาสตร์ความขัดแย้งยาวนานนับพันปี แต่ก็ให้คำมั่นว่าจะทำงานอย่างใกล้ชิดมากขึ้น เพื่อกระชับความสัมพันธ์ในอุตสาหกรรมกลาโหม และการแลกเปลี่ยนข่าวกรอง การแลกเปลี่ยนข่าวกรอง ถือเป็นก้าวสำคัญระหว่างสองประเทศ ที่เคยมีความระแวงสงสัยกันและกันในเรื่องความมั่นคง เป้าหมายส่วนหนึ่งของการทำข้อตกลงเหล่านี้ คือการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของสิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติสีต่างๆ อันหมายถึงการก่อวอร์ของกลุ่มต่อต้านระบบการปกครองปัจจุบัน ที่ผู้นำทั้งสองเห็นพ้องต้องกันว่าแนวโน้มอันไม่พึงปรารถนานี้ได้รับการยุแย่และส่งเสริมโดยกองกำลังที่ไม่เป็นมิตร ความหมายลึกๆก็คือ จับมือกันเพื่อสกัดกั้นการลุกฮือของประชาชนที่มีจุดประสงค์เพื่อเขย่าประเทศอดีตคอมมิวนิสต์ แถลงการร่วมประกาศจัดตั้งประชุมยุทธศาสตร์จีนเวียดนามแห่งอนาคตร่วมกันเพื่อส่งเสริมการยกระดับความสัมพันธ์จีนเวียดนาม ถือได้ว่านี่เป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์และการประกาศสร้างอนาคตร่วมกัน เป็นทางเลือกเชิงกลยุทธ์ที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย นั่นมาจากคำปราศัยของนายกรัฐมนตรีฝ่าเหม่งจิงต่อหน้าสีจิ้นผิงในการเยือนสมาชิกอาเซียนประเทศแรกอย่างเป็นทางการในระดับทวิภาคีเช่นนั้น ทั้งบรรยากาศ น้ำเสียง และภาษากาย บ่งบอกถึงความสนิทสนมระดับใหม่ของผู้นำทั้งสองประเทศ คำว่าอนาคตร่วมกัน หรือ Shared Future ในภาษาจีนมีความหมายทางด้านโชคชะตา ภาษาเวียดนามและคำแปลภาษาอังกฤษไม่ได้มีในที่ลุ่มลึกเหมือนในภาษาจีน แวดวงการทูตบอกว่าสีจิ้นผิงผลักดันให้มีการยกระดับความสัมพันธ์กับเวียดนามอย่างกระตือรือร้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เวียดนามยกระดับสหรัฐในเดือนกันยายนสู่ระดับสูงสุดในการจัดอันดับทางการทูตเช่นเดียวกับของจีน ภาพใหญ่ที่สะท้อนถึงแนวโน้มใหม่นี้คือการที่จีนและสหรัฐกำลังแย่งชิงอิทธิพลในภูมิภาคนี้ เวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในสถานะที่ต้องใช้ยุทธศาสตร์ถ่วงดุลกับสองมหาอำนาจอย่างระมัดระวัง ข้อตกลงชุดใหญ่ระหว่างสองประเทศถือเป็นความสำเร็จของการทูตไผ่ลู่ลมของเวียดนาม แม้ว่านักวิเคราะห์และนักการทูตบางคนจะยังคงไม่เชื่อสนิทใจนัก โดยเห็นว่าการปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศคอมมิวนิสต์ที่เคยร้างรากันไป และหันกลับมาเกาะกันอย่างเหนียวแน่นนั้น อาจเป็นลักษณะเชิงสัญลักษณ์มากกว่าความเป็นจริงในทางปฏิบัติ ที่มองข้ามไม่ได้คือความจริงที่ว่าจีนเห็นเวียดนามเป็นแหล่งการลงทุนและประเทศคู่ค้าที่สำคัญ เพราะนักลงทุนด้านการผลิตเวียดนามมาปักหลักในจีนมากขึ้นทุกวัน สำหรับสีจิ้นผิงแล้ว การมาเยือนเวียดนามครั้งนี้ ถือเป็นการเยือนต่างประเทศครั้งที่สี่ของเขาในปีนี้ หลังจากการเยือนรัสเซีย แอฟริกาใต้ และสหรัฐอเมริกา ข้อตกลงที่จะนำไปสู่การลงทุนครั้งใหญ่ น่าจะเป็นการสร้างระบบรางเพื่อเชื่อมโยงเข้ากับโครงการ One Belt One Road ของจีน รวมถึงอีกสามรายการด้านโทรคมนาคม และความร่วมมือด้านข้อมูลดิจิทัล ข้อตกลงเศรษฐกิจดิจิทัลจะปูทางให้จีน สนับสนุนการสร้างเครือข่าย ห้าจี ในเวียดนาม และการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานใต้ทะเล เป้าหมายหลักสำหรับการลงทุนอาจนำไปทำโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม สถานีติดตามภาคพื้นดินด้วยดาวเทียมและศูนย์ข้อมูล จีนสนใจแหล่งแร่หายาก หรือ Rare Earth ของเวียดนาม แม้จะไม่มีการระบุรายละเอียดชัดเจนในความร่วมมือด้านนี้ในเอกสารที่ลงนามกัน แถลงการร่วมทั้งสองฝ่าย ตกลงที่จะแสวงหาแนวทางในการร่วมมือด้านแร่ธาตุที่สำคัญ คาดว่าเวียดนามจะมีแหล่งแร่หายากมากเป็นอันดับสองของโลกรองจากจีน โดยเหมืองที่ใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ในพื้นที่เครือข่ายทางรถไฟ จีนเองมีแหล่งแร่ที่สำคัญสำหรับการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและกังหันลม ปักกิ่งยังไม่ได้แสดงความพร้อมที่จะแบ่งปันเทคโนโลยีของตนในด้านนี้มากนัก เวียดนามมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดเกี่ยวกับการส่งออกแร่หายาก แต่ขาดเทคโนโลยีที่จีนอาจจะเสนอให้ หากทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงได้ ในคำแถลงการร่วมมีการระลึกถึงการส่งเสริมการค้าและการลงทุน ที่จะนำไปสู่การจัดตั้งเขตที่เน้นด้านการเกษตร โครงสร้างพื้นฐาน พลังงาน เศรษฐกิจดิจิทัล และการพัฒนาสีเขียว ย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้ แผนสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อกระตุ้นการลงทุนต้องถูกยกเลิก หลังจากเกิดความรุนแรงอันเกิดจากการประท้วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนั้นกลุ่มคนเวียดนามที่ออกมาประท้วง อ้างว่าธุรกิจจีนจะเข้ามามีอิทธิพลด้านเศรษฐกิจของเวียดนามมากเกินไป แน่นอนว่าการประท้วงครั้งนั้นย่อมจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากรัฐบาลเวียดนามไม่สนับสนุน แต่วันนั้นก็คือวันนั้น วันนี้ก็คือวันนี้ และสถานการณ์วันนี้พลิกผันไปโดยสิ้นเชิงแล้ว